สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กันในเกม Oxygen Not Included กันต่อนะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะมาต่อจากตอนที่แล้วแล้วกันครับ เพราะว่า หลังจากตอนที่แล้วที่เราแก้ปัญหาอากาศ อาหารและก็ไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาทำการพัฒนาระบบปศุสัตว์ของเรานะครับ ก็คือจับสัตว์ของเรานั่นเองที่ผมเคยสร้างไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับ และไม่เคยได้ใช้มันอีกเลย วันนี้เราจะมาลองใช้ดูครับว่ามันใช้ยังไงนะครับขั้นแรกนะครับผมจะไปดูที่อาหารนะครับ จะมีเครื่องบ่มเพาะกับดักปลาแล้วก็กับดักสัตว์ดึกนะครับ พวกนี้ต้องใช้โลหะบริสุทธิ์ในการสร้างนะครับ เราจะมาหาโลหะบริสุทธิ์กันนะครับ หินแร่เหล็กเป็นเหล็กนะครับ น่าจะเป็นอันนี้แหละโลหะบริสุทธิ์นะครับ ในการเปลี่ยนสูตรนี้ทำการผลิตทรายด้วยเหรอ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เราต้องหาชิ้นแร่เหล็กก่อนนะครับ ทำการเปิดใช้งานสิ่งก่อสร้างไปก่อน เราก็จะทำการขุดเหล็ก แต่เรามีแต่อลูมิเนียมนี่หว่า เหล็กเหล็กเหล็กดูไหนเหล็กดูไหน เอ๊ะถ่านหินมันว่าจะไปทำไฟฟ้าได้ใช่ไหม ผมว่าผมน่าจะขุดไปหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วนะครับ เสียงอะไรอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ลุงตู้โดนอะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวโรคอกสมองของลุงตู้ยังทำงานอยู่ แต่ไม่เคยรู้สึกดีอย่างนี้มาก่อน ลุงตู้ได้รับอุปนิสัยปอดนักดำน้ำลึก อ๋อ เพิ่มความสามารถเหรอ แล้วถ้าเฟลจะเป็นยังไง กินอากาศน้อยลง ห้าสิบ กรัมต่อวิ โอ้ อ๋อ ใช้ได้ครั้งเดียว ไม่มีประจุใดลงเหลือในเครื่องเปลี่ยนสัญญาณแห่งนี้แล้ว อ๋อ การ เพิ่มสถานะให้ลุงตู้เหรอเนี่ย เป็นว่าลุงตู้เราฉลาดขึ้นแล้วนะครับ ในจักรวาลนี้แล้วกันครับ ต้องเน้นว่าในจักรวาลนี้นะ ลุงตู้ของเราได้ฉลาดขึ้นแล้วนะครับ เราจะมาดูที่เครื่องนี้กันต่อครับ หลังจากที่เราจะหาเล่เหล็กไปด้วยนะครับ ใช้อลูมิเนียมแทนได้ไหม ไม่ไม่ใช่เหล็กได้ไหม โลหะบริสุทธิ์เขาบอกว่าโลหะบริสุทธิ์นะ มันจำเป็นต้องใช้อันนี้ไหม แต่ผมลองลองลองเป็นอันนี้ก่อนแล้วกัน ลองทำอลูมิเนียมก่อนแล้วกันครับ ใช้ได้ไหมหรืออะไรก็ได้ขอแค่เป็นโลหะบริสุทธิ์อะ ไม่เกี่ยง ไม่เกี่ยงใช่ไหมว่าจะเป็นทองแดงหรือว่าแร่เหล็กหรือว่าอะไร ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นี้ระบบชลประทานชะงักอยู่ ผมเติมน้ำยัง เอ ผมใส่นั้นแล้วน้ำเน่ามาไว้ทางนี้แล้ว ผมต้องตัด ตัดตรงนี้ออกให้น้ำเน่ามันมาทางนี้ทางเดียว ออกให้มันขึ้นมานี่ เข้านี่ น่าจะดีกว่า ปิดได้ไหม เอ แล้วเราทุบทิ้งเลยดีไหม ทุบทิ้งไปเลยก็ได้ ถ้าถูกไม่ปิดน่าจะขึ้นไปข้างบนใช่ไหม อ้าว เอ้ย แล้วเราไม่ขึ้นไปข้างบนอ่ะ มาตันตรงนี้อ่ะ ขึ้นมานี่เนี่ย เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหม แต่ผมเปิดหวดของเหลวนะครับ ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ ของเหลวตรงนี้ เอ้ย นี่น่าจะติดอะไรก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรครับ ต่อ ต่อ แค่ท่อเดียวเอง ดี ไปแล้ว ไปแล้ว อ้าว ทำไมไม่ไปอ่ะ ท่อไม่ดัน มันไม่ดันกลับเหรอ เฮ้ย มันก็ตันตรงนี้สิ อ๋อ เรา หรือว่าเราไม่ได้สร้างตรงนี้เหรอ ท่ออะไรไม่รู้จะไปไหนใช่ไหม ถ้าผมเดาไม่ผิด ไหนลอง ลอง ลองสร้างดูครับ เร็ว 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 ใช่ไหม อ๋อ ใช่จริงด้วยครับ เมื่อกี้นะ มันไม่รู้จะไปไหน อ๋อ ท่อมีน้ำเสียอยู่ แต่ว่า ไม่มากพอเหรอ อ้าว มันก็ไม่ได้ขึ้นบอกนี่ อ๋อ แต่ว่ามีท่อมีน้ำเสียอยู่ นี่ ทำไมน้ำเปล่าทำได้ปกติเลย พอเป็นน้ำเน่าทำไมทำไม่ได้เนี่ย เอ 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 ทำยังไงดี อ๋อ ก็เชื่อมกันหมดนะครับ ทำไมเป็นน้ำเปล่าใช้ได้ปกติ หรือต้องใช้เครื่องดันน้ำก็ไม่เกี่ยวนะ นี่ก็ไม่น่าจะต่างกันนะครับ อ๋อ ต้องมีคนมาเรียนนี่เอง มันถึงจะเพิ่มความเร็ว ถึงจะบัฟให้ แต่ที่ที่แล้วมาไม่เคยมีใครมาเรียน จริงก็ตรงมันจะเป็นเก้านะเพราะว่า จะได้ยาอาหารกินอย่างต่อเนื่อง อ๋อ ผมเข้าใจละ แต่ผมไม่เข้าใจตรงที่ทำไมไอ้พวกนี้ถึงไม่ไม่รับน้ำไป อ๋อมันดีทรัพยากรได้ด้วยนี่หว่า เราไม่ต้องไปรื้อช่างเถอะปลูกไปก่อนแล้วกันครับ เนี่ยครับทำไมไม่เข้าไปอ่ะ ควรจะเข้าไปนะ เนี่ยต้องทดน้ำเข้ามา ใช้ผ่านระบบท่อของเหลว ก็แสดงว่าเราเอาใส่น้ำเข้ามาได้เพราะมันแปลงไฮโดร แต่ทำไมน้ำไม่ยอมเข้ามา ไม่เข้าใจแฮะ ลองทุบทิ้งดีไหม ทิ้งไปก่อนแล้วกัน เผื่อจะบั๊ก ทำไมน้ำไม่เข้ามาล่ะ ลองใส่ให้ดู น้ำจะเข้าไปไหม อาหาร อาหารได้ไหม ชุดสุดเก๋ เพื่อ มอบหมายให้ใครดี ให้พี่หลามแล้วกัน ไหนๆก็สุดเก๋แล้ว โอ้โห เสื้อเหลืองด้วย เสื้อเหลืองด้วย อย่างเก๋เลย อะไรกันครับเนี่ย ทำไมน้ำถึงมาไม่ได้อะ ผมไม่เข้าใจเลย ทำพลาดตรงไหน เนี่ย น้ำมันไม่เข้ามาครับ น้ำมาเจาะไปตรงนี้เนี่ย งั้นเราตั้งอันนี้ไว้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ทำไมผมไม่เข้าใจว่าทำไมน้ำมันเข้าไม่ได้ งงจริงๆ ทำไมน้ำเข้าไม่ได้อ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ เราย้ายไปก่อนแล้วกัน เข้าไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไรครับ โอ้ เสียดาย เป็นเล็ดยินดียาหม่อง ทำอะไรได้ อุณหภูมิ โอ้ อุณหภูมิได้เหลือๆเลย เราเริ่มไม่ขาดแคลนอาหารแล้วนะครับ หลังจากนี้เรามียาด้วย เมล็ดอินลี่ยาหม่อง ปลูกไปเลย งงตรงนี้มากเลย ทำไมต้นนี้ไม่โตเนี่ย งั้นเราขีดไปก่อนแล้วกัน เอา ต้องนี่อยู่ดี งั้นทิ้งเถอะ ใช้ระบบมือก็ได้ครับ เครื่องเพาะปลูกธรรมดาแล้วกัน แล้วก็ให้ไปดูดน้ำเน่าเอาเองแล้วกันครับ จะได้ไม่ยุ่งยาก เพราะว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงลำเลียงน้ำเสียไปไม่ได้ เฮ้ย เราเก็บตรงนั้นได้นะ อ้าว แต่ไม่มีใครลงไปเก็บเลยนี่หว่า <laughs> แต่ว่าเราจะปล่อยน้ำเสียไว้นี่ดีครับ เราจะได้มีที่ ไว้เก็บน้ำเสียเพิ่มด้วย ผมว่าน่าจะง่ายกว่านะ เพราะว่าตรงนี้น่าจะดูดยากครับ เรามาสร้างไว้นี่น่าจะดูดง่ายกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง ปึ๊บ มานี่ ระบายตรงนี้ แล้วก็สร้าง แท่นบรรจุก็ไม่ได้ บรรจุไว้นี่ไม่ได้ ต้องสร้างไว้นี่สินะ งั้นเดี๋ยวยกเลิกกัน แท่นบรรจุของเหลว น่าจะไว้นี่ได้ แล้วก็ให้ประปาทิ้งลงตรงนี้เลย โอเค เอาละสร้างพื้น นะ สร้างแค่นั้นละ ได้ก็แล้วแค่นั้น เราก็ลบตรงนี้ทิ้ง โอเค นี่ไม่ต้องสร้างอะไรเปลือง เอาละ เรามาลองแก้มือกันดูครับ นี่วางนี่ไป เอ้า ทำไมวางไม่ได้อ่ะ เออ อ๋อ ชิดไปเหรอ ถ้าวางไว้นี่อ่ะ นี่ไม่ได้ ชิดไป นี่ก็ชิดไปอยู่ดี อะไรกันครับเนี่ย มันกินพื้นที่สามใช่ไหม แต่ว่านี่ นี่ได้ตรงนี้ ไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้ติดอันนี้ ก็แสดงว่าเราสร้างได้สองอันเอง เพราะอันใหญ่ เอ้า ไฟ ไฟไหม้อยู่ทางนั้นเหรอ เป็นอะไรไหมเนี่ย ไฟฟ้าเนี่ยสิ อ้าว ก็วิ่งได้ปกตินะ มีช็อตก็เถอะ <laughs> ได้ไหม เราระบายน้ำมาตรงนี้แทน โอเค เราก็ดูดน้ำได้ เราไม่น่าจะขาดแคลนอาหารแล้ว อ้าว อันนี้เป็นอะไร อุณหภูมิกายภาพ อ๋อ อ๋อ อุณหภูมิต่ำไปโอเคต่ำไปแล้วไปปลูกนู่นเลยอยากให้ร้อนๆใช่ไหมอ๋อแต่ว่าต้องใช้คลอรีนด้วยนี่หว่าไม่ได้อยู่ดีต้องปลูกในพื้นที่คลอรีนคลอรีนเรามีแต่แถวนี้จะปลูกมิลวูดเหมือนเดิมดีกว่าแต่ไม่มีใครจะมาซ่อมหรอกเดี๋ยวมันซ่อมไม่ถึงน่าจะซ่อมไม่ถึงแน่เลยเอาละถ้าน้ำเสียเยอะที่หยิบน้ำเสียไปแล้วที่โตแล้วล่ะตรงนี้ตรงนี้น่าจะต้องมาสร้างสักทีแล้วหลังจากที่ผมปูไปตั้งนานอาณาจักรของเราเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับเราเริ่มกลับมาแล้วในตอนนี้อาหารเราไม่ขาดแคลนแล้วอาณาจักรเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วแสดงว่าตรงนี้เราต้องสร้างให้มันติดกันใช่ไหมติดกับบริเวณจุดที่เราต้องการให้นักบินอวกาศของเราหยอดปุ๋ยให้กับพืชเราต้องสร้างติดกันเพราะว่าผมเห็นหยดปุ๋ยมันหยดปุ๋ยให้แค่บริเวณนี้นะครับเลยไปตรงนี้เขาไม่ได้หยดปุ๋ยให้ครับเดี๋ยวผมจะมาลองสร้างตรงนี้ดูอยากรู้ว่าเขาจะหยดปุ๋ยให้ประมาณเท่าไหร่คนนี้หรือเปล่าหรือว่าให้แค่แถวนี้แถวเดียวนะครับนี่ไงจริงด้วยเราสร้างเครื่องบ่มเพาะได้แล้วครับที่ให้อาหารสัตว์กับเครื่องบ่มเพาะเราสร้างได้แล้วตามที่ผมคิดจริงๆด้วยครับเป็นแร่อะไรก็ได้นะครับที่บริสุทธิ์งั้นเราวางไว้เลยนี่แล้วกันที่อาหารสัตว์ อันนี้โอเคห้องสัตว์เราใกล้เป็นเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับดักสัตว์ลึกสีไม่น่าได้ใช้ เตาย่างไฟฟ้ามีอยู่แล้ว ที่มีคนมาย่างแล้วขนส่งตัวเก็บกวาดอัตโนมัติทำการเก็บกวาดและจัดหาของให้กิจงานต่างๆจะดูเศษตกบนพื้นบริเวณข้างเคียงมาทั้งหมดโอ้โหผมว่าเราไปสร้างจรวดดีกว่าครับจรวดดีไหมผมว่าเราผมขุดขึ้นไปข้างบนแล้วเราไปสร้างจรวดดีกว่าครับโอ้โหโอ้โหสูงมากเลยครับเลื่อนไปข้างบนมากเลยยังไม่เจอเลยครับแต่เราค่อยๆขึ้นไปกันนะครับดูแล้วน่าจะไม่ได้ขึ้นไปได้ง่ายๆครับที่กดแปลงปิโตรเลียมนี่ไงแปลงปิโตรเลียมให้เป็นพลาสติกเราไม่มีปิโตรเลียมเหรอเราค่อยว่ากันแล้วกันอ้าวมีคนมาอาหารเราเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเอาไข่แล้วกันครับผมว่าไข่มาเพาะเลี้ยงดูกันแต่แล้วเราก็มีเครื่องบ่มเพาะอยู่แล้วเรามาลองเลี้ยงสัตว์ดูครับพี่โตได้อะไรมาบ้างงานขุดเจาะเหรอเออผมว่าแบกของไปก่อนแล้วกันเราแบกของครับเล่นแบกของจะได้ไม่ต้องแบกบ่อยครับอันนี้เป็นผมยังไม่ได้เน้นสัตว์ผมว่าผมเป็นพืชก่อนแล้วกันครับแล้วค่อยมาเอาจับสัตว์ต่อแล้วตรงนี้ไปได้ไหมเนี่ยไปได้อยู่มั้ง มาแล้วเครื่องบ่มเพาะสายไฟมาเลยไม่เรียกฟองไว้ยังไงเรียกมาเลยบ่มเพาะอ้าวมันจะรู้เลยแมลงที่เราเชื่อมแมลงอะไรเนี่ยแฮทแฮทแฮทไงโอเคนี่ไงเราเข้าแล้วเดี๋ยวไฟ ต่อไฟมานะครับโอ้โห overload สายแดงเต็มเลยครับแต่รอดไปเนี่ยสูบน้ำไม่ได้เพราะว่าน้ำน้อยเกินไปไฟฟ้าเราไม่มีใครมาปั่นเพราะว่าเราผลิตไฟฟ้าได้จากเครื่องไฮโดรเจนได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็แก้ปัญหาได้หมดแล้วครับไฟฟ้าอาหารความเครียดก็ไม่มีแล้วโอ้ผม ว่าอาณาจักรเราเริ่มรุ่งเรืองแล้วครับแบบที่เราเคยหาเสียงไว้ เดี๋ยวแปลกๆ แต่ก็นั่นแหละครับเป็นว่าที่ผมเคยหาเสียงไว้ เริ่มสำเร็จผมแล้วครับถึงจะใช้เวลาแค่สี่สิบสี่วันเองแต่เรามาสร้างอันนี้ต่อนะครับแปลงปลูกเห็ดต่อ ปลูกผักสิปลูกเห็ดอะไรเนี่ยอ่ะเชื่อมต่อเชื่อมต่อดีแล้วผมจะสร้างสถานีแปลงเพาะปลูกดูนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่ได้ปริมาณห้องเลยนี่หว่าต้องสร้าง ทำประตูก่อน ประตูไว้ตรงนี้ อ่ากดผิดแล้วก็รื้อของตรงนี้ออกไปเลยประตูไว้ตรงนี้ โอเค ทำบันไดขึ้นทางเดียวด้วย จะได้ประหยัดบันไดหน่อย ตรงนี้จะได้สร้างเพิ่มได้ อ้าว ไฟฟ้าแล้วอะไรจะมาทำเนี่ย โอ้ อยากเลี้ยงลูกเนี่ย <laughs> พอไม่ได้ปั่น แล้วไม่มีน้ำเน่าอีก ไหนดูซิ อ้าว อ๋อ น้ำเสียเป็นเพราะว่าผมแบ่งจากนี่มานี่หว่า ผมไปวางผิดที่แน่นอนเลย ว่าเราต้องกดตรงนี้มาด้วย นะ แบบนี้ครับ ตรงนี้น่าจะได้ละ เพราะว่ามันมันส่งตรงมาจากเครื่องนี้เครื่องเดียวทำให้น้ำมันน้อย ใส่ตรงนี้ไปด้วยครับ โอเค นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว ใช่ไหม โอเค มาแล้ว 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 นี่ช่างมันละ ช่างมันแล้วกัน อ๋อ หรือว่า อ๋อ อ๋อ หรือว่าเป็นเพราะว่าในท่อมันมีของเหลวอยู่แล้ว ใช่แน่นอนเลยครับ เป็นเพราะว่าในท่อมีของเหลวอยู่แล้ว ผมก็เลย โอ้ มันมีน้ำสะอาดอยู่แล้ว ผมก็เลยเอาน้ำเน่าเข้าไปไม่ได้ อ๋อ ผมว่า ผมว่าใช่แน่นอนครับ เดี๋ยวเราลองอีกรอบแล้วกันครับ เรา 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 เราลองรื้อดูก่อนไหมครับ ผมว่าน่าจะใช่แน่นอนเลย เพราะว่ามันมีน้ำสะอาดอยู่แล้วครับ มันก็เลยเอาน้ำเสียเข้าไปไม่ได้ ผมรื้อท่อออกหมดเลยครับ รอบนี้ โอ้ ผมเสียเวลาอีกแล้วผม คิดซะว่าเรียนรู้ครับ เพราะว่าผมก็เล่นครั้งแรกนะครับเกมนี้ มา ไป เช็ด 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 โอเค เราไล่น้ำออกหมดแล้วนะครับ ไม่มีน้ำละ เอาละ เราก็มาต่อท่อใหม่ แล้วเราก็ โอเค เพิ่ง เพิ่ง เฮ้ย เราไม่ต้องรื้อก็ได้นี่หว่า เรารื้อแค่นี้ก็ได้ เพราะว่ายังไงเราก็ใช้แค่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ถ้าไว้ตรงนี้จะกินนี่ นี่ นี่ ไว้นี่ไม่ได้ ไว้นี่ล่ะ ไว้นี่กินนี่ นี่ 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 เออ โอเค ไม่ต้อง ไม่ต้องรื้อเพิ่ม แค่รื้อออก โอ้ มา มา ตามที่ผมเข้าใจนะครับ แสดงว่ามีท่อ มีน้ำค้างอยู่ในท่อแน่นอนเลย ทำให้น้ำมันส่งไปไม่ได้ ตรงนี้อุณหภูมิมาถึงแล้วช่างมันครับ เราไปสร้างที่อื่นกันดีกว่า นั้นปล่อยไป เอาเมื่อไหร่ไฟฟ้าจะมาเนี่ย เมื่อไหร่ความเจริญจะมาถึงเนี่ย เกมเราทำอาหารไปเรื่อยๆนะครับ นี่มีใคร up skill เนี่ย เมย์มาแล้ว เมย์ทำอะไรบ้างได้บ้าง เรียกปศุสัตว์ล่ะ เมย์ไม่ค่อยมี skill เลยแพทย์แล้วกันเมื่อไหร่ไฟฟ้าจะมาตรงนี้เนี่ย ผมปรับเป็นเก้าเลยนะ อ๋อแร่ไม่พอ ไม่บอกเรา โอ้โห แร่ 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 อยู่ไหน อยู่ไหนหมด มีแค่ตรงนี้เหรอ ไม่ค่อยดีนะครับ แร่จะหมดแล้ว เราขุดได้จากนี้ฮะ ข้างบนมีนิดนึง อยากรู้ว่าขุดแร่นี่จะได้อะไร แค่มีซันไลท์นะหรือว่ามันเป็นแค่ขยะ ไปทำอะไรไม่ได้เหรอ ไม่ว่าต้องขุดแร่กันดีกว่า เพราะแร่ไม่พอนี่เองว่าไม่ทำงานกัน ใครเครียดเนี่ย ป้อมเครียดทำไมเนี่ย อ้าว อาหารหมดแล้ว นี่ใครไปเก็บเกี่ยวอ่ะ โอ้โห เมล็ดมีตั้งสิบเอ็ดอัน ไม่มีคนปลูก ไม่มีคนเก็บเกี่ยวเลย ทำอะไรกันอยู่เนี่ย อาหารก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ เพราะว่าต้องเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวก็ได้กินได้เรื่อยๆเลย ตอนนี้เรามีปัญหาแค่สินแร่สินะ ไม่มีใครมาขุดตรงนี้ด้วย ว่าเพราะว่าผมตั้งทุกอย่างเป็นเก้าหรือเปล่าเนี่ย อ่า เครื่องนี้ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องนี้ดูนะครับ วันนี้ เปิด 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 ไป Active ดูครับ อ่า Teleporter Input คืออะไร Teleporter Disable ล่ะ ตัวโหลดเข้าสายลำเลียง เหมือนว่าต้อง ใส่อะไรสักอย่างเข้าไปใช่ไหม แล้วก็กดเครื่อง ก็จะส่งเครื่องไปล่ะ แล้วเราจะกดแล้วเราจะได้อะไร มันก็ Input เองเป็นเครื่องส่งแล้วยังไม่ใช่เครื่องรับ ไหนๆก็มาแล้วครับ ลองไปดู เปิดไม่ได้อยู่ดี ไม่ ไม่มีความสามารถ <laughs> เกิดมาฟรีเลย อะไรกันครับเนี่ยหิวก็กินสิเป็นอะไรลุงป้อม เท้าเฉอะแฉะไปเหยียบตรงไหนมาล่ะอ๋อนี่ไงไอ้แท่งปังสลามทำมิกดองได้ได้ปังสลามหนึ่งพันเจ็ดร้อยแต่นี้ได้เท่าไหร่หนึ่งพันเจ็ดร้อยแล้วได้คุณภาพชนแหวะเราไม่ต้องทำก็ได้นะถ้าอย่างนั้นถ้ามันจะห่วยขนาดนั้นผมว่าไม่ต้องทำหรอกครับเอาเอาคุณดิเราไปทำอันนี้ก็ได้นะเนี่ยแค่ปังสลามก็ได้ได้ตั้งพันเจ็ดถึงจะแย่มากแต่ก็ไม่ชวนแหวะมาทำอันนี้ดีกว่าอีกแค่นี้ไปเลยเส้นไม่พอนะโอ้เหลือได้อีกเยอะสรุปเครื่องนี้น่าจะเอ้าทำอะไรได้เนี่ยดูดิกดเล่นด้วยเอ้าเอาเจนหมดตู้ไปลุงตู้สู้ๆเลยลุงตู้เอ้าส่งไปแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรได้นะครับน่าจะส่งอะไรสักอย่างไปส่งตีไปได้ไหมเนี่ย ไม่ได้น่าจะเป็นเครื่องส่งนะครับส่งไปหาเครื่องรับที่ไม่รู้อยู่ไหนว่าถือว่าลองได้ลองกดแล้วกันนะครับที่มีตัวเก็บแบบเก็บอัตโนมัติล่ะพืชผักอัตโนมัติอย่างนี้เราจะได้ไม่ต้องมาเก็บเองมีไหมไปดูที่คอมพิวเตอร์ล่ะเออคอมพิวเตอร์อะไรกันครับเนี่ยเออแค่เห็นก็ปวดหัวแล้วดูแลประจำบ้านการป้องกันอันตรายยูขนส่งมาเข้าลมส่งได้ของเหลวการแพทย์พัฒนาอาณานิคมสเปซโปรแกรมมีเกี่ยวผมไม่อยากได้นี่จัดส่งนี่ไงการจัดเก็บนะตัวงานการขนส่งที่มั่นคงโหลดสายพานแสดงว่าเราต้องทำระบบขนส่งถ้าเราไม่อยากให้คนเราเดินไปเดินมาใช่ไหมอืมน่าสนนะครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดูดีกว่าคนเราจะไม่ต้องเดินไปเดินมาโอ้นี่ไงแร่เหล็กโอ้อย่างเยอะเลยผมว่าผมเจอเป้าหมายใหม่ละอะไรใครมาใครมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ขอนี่ก่อนขอนี่ก่อนเอาผมเจอเป้าหมายเอาเอากดผิดอีก ไปมั่วแล้วเนี่ยเอาขุดไปให้หมดละน่าจะได้เยอะเลยเนี่ยเพราะว่าใช้ความสามารถในการขุดเยอะก็แปะแล้วกันมามาทำตรงนี้ก่อนเร็วไหนดูซิ เหล็กเออ ก็ไม่แย่นะ หรือเราจะเอาคนมาเพิ่มเพราะว่าคนน้อยไปช่วยทำงาน ผมว่าเอาคนดีกว่าครับ เอาเกษตรกรรมไหมการเลี้ยงสัตว์ไม่จำเป็นนอนคนเพื่อรำคาญแน่นอนเลย แล้วผมสร้างใกล้กันด้วย รักสันติโจมตีไม่ได้ตกแต่งลดลงเกษตรหัวไวผมไวไม่จำเป็นถึงไปทำอาหาร อยากได้อันนี้นะที่จริงวิ่งเร็วแต่ว่านอนคนเนี่ยเป็นปัญหามากเลยผมต้องสร้างที่นอนแยกแน่นอนเลยถ้าผมเอามาผมว่าผมเอานี่แล้วกันครับพิทากับรักษาล่ะนี่น่าจะดีกว่าแต่ทำไมข้อเสียเยอะจังเลยเอานี่ดีกว่าไหมเสริมขวัญกำลังใจลดลงมันข้อดีตรงไหนเนี่ยแล้วนี่นะครับคนมาเพิ่มดีกว่าเอาคนมาเพิ่มดีกว่า สร้างเตียงสำรองไปด้วยเอาท้ามาจากไหนเนี่ยเอ้ยกดผิดกดผิด รื้อทำไมล่ะ เก็บน้ำสิคนมาช่วยกันทำงานหน่อยเออเราเริ่มรับมือได้แล้ว <laughs> สร้างมาไม่ได้ใช้เลยที่ต่อใครเนี่ย แล้วเมื่อไหร่ไฟฟ้าจะมาถึงเนี่ย <laughs> โอ้ยทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยแน่อะไรไม่มีเลยแก้ปัญหาได้อีกอันนึงโผล่มาอีกอันนึงเลยเนี่ยว่ามีต้นไฟเกินขนาดช่างเถอะลุงมะขามป้อมก็เครียดนั่นแหละเครียดอะไรนั่งเนี่ยเนี่ยหนูก็กินสิ โอ้น้ำเสียเริ่มล้นแล้วครับตรงนี้ผมว่าเราต้องหาทางน้ำเสียไปใช้ครับไม่งั้นล้นแน่นอนเลยผมคิดว่าผมจะมาใช้ตรงนี้เนี่ยแหละเพราะตรงนี้เริ่มตายหมดแล้วเอาละครับงั้นก็จบลงกันไปเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเกม Oxygen Not Included ในตอนนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับขอบคุณมากครับ